ครับผม กราบสวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหวยนะครับ เอา ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องสูตรหวยน้าอ้วนนะครับ ช่องที่นำแนวทางครับสูตรหวยคำนวณเลขเด็ดอาจารย์ดังนะครับ มาให้พี่น้องนำไปคิดพิจารณานะพี่น้องเนาะ มักจัดขัดผ่านเด้อพี่น้องนะครับ ทุกตัวเลขทุกแนวทางนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เอานะครับ ของวันก่อนนี่พี่น้อง เสียดายมากมายก่ายกองเลยพี่น้องนะครับ ผมขอแก้มือ ผมจะเอาสองสูตรมาชน แล้วก็เอาฟันให้ในคลิปนี้เลยนะครับ สำหรับล่างนะ ล่างเน้นๆ 1 กุมภา 69 นะครับ นี่ไม่เสียดายได้ยังไงพี่น้อง ชน 3 ตัวเดียว ผมไปจับ 03 นะ มันออก 02 เลยพี่น้อง นี่ 02 อยู่นี่ เสียดายมากมายเลย แล้วก็เข้าตัวเน้นด้วยพี่น้อง นี่เน้นด้วย 03 ถ้าชน 2 นี่ได้ตังค์เลยนี่นะพี่น้องเนาะ นี่ 17 มกรานะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันก่อนนะครับ ผมจะทำเป็นสองสูตรนะพี่น้อง สูตรเก่าที่ผมเคยใช้ คนที่ติดตามเขาจะรู้อยู่หรอกนะ นี่อีกสูตรหนึ่งนะ ผมจะมาเทียบชนแล้วฟันให้ในงวดนี้เลย ในคลิปนี้คลิปเดียวนะ ผมไม่ทำหลายคลิปพี่น้องนะครับ สูตรที่ผมนะครับทำมานะครับให้พี่น้องนี่นะครับ นี่เนาะ เสียดายมากพี่น้องนี่ เสียดายมากมายเลย ไปจับ 03 โอ้ย น่าจะจับ 02 เอามาดูนะครับ ก็จะใช้ตำแหน่งหลักหมื่นสองครั้งนะครับ นี่เด้อพี่น้อง ก็จะไปไวๆเลยล่ะพี่น้องนะครับ แล้วก็หลักสิบบนนะครับ หลักสิบล่างนะครับ นี่นะครับ นี่คือสูตรแรกนะ สูตรแรกนะครับ ก็จะเอาตำแหน่งหลักหมื่น หลักสิบ หลักสิบล่างนะครับ บวกกันนะครับ ได้ 2 ได้ 7 นะครับ ได้ 7 7 บวก 2 ได้ 9 9 นะครับ บวกนะครับ ค่าคงที่ 5 นะครับ ก็ได้ที่ 4 4 นะครับ 5 และ 6 คือเดินไปอย่างละแต้มละกันนะครับ มี 2 สูตรพี่น้องนะครับ มันมี 2 สูตรที่ชนกันนะ สูตรที่ 2 นะครับ ผมก็จะใช้แสนหน่วยนะครับ ก็คือชุดนี้นะครับ แสนหน่วย เอาทำให้เหมือนกันในทุกๆงวดนะครับ จะได้ดูง่ายๆพี่น้องนะครับ แสนหน่วยนะครับ บวก 3 คงที่นะครับ 4 นะครับ บวก 2 ได้ 6 บวก 3 ได้ 9 งวดนี้นะครับ ได้ 9 นะครับ 9 บวก 3 คงที่นะครับ 9 บวก 3 คงที่ได้ที่ 2 บวก 3 คงที่ได้ 5 นี่นะครับพี่น้อง นี่งวดที่เราได้บนได้ล่างเห็นไหม มันก็เข้ามานะครับมาจริงๆมาจังๆชนที่5นะครับมันชนที่5แล้วก็ได้52แล้ว95ด้วย แล้วก็มานะครับงวดต่อมานะครับ6นะครับได้2ได้1 1นะครับบวก5ได้6 6บวก5ได้เท่ากับ1 2 3คือเดินไป2แต้มนะครับ แล้วสูตรที่2 7นะครับบวก3คงที่7ได้10ได้15นะครับนี่ก็ได้5บวก3ก็ได้8นะครับบวก3ก็ได้1นะครับวันนี้ชนกันที่1ไงพี่น้องได้6 1นะเอาตัวชนนี่พี่น้อง นี่นะครับคือชนแล้วก็ต้องมา แต่นะครับมางวดวันที่17เนี่ยมันหลุดไปอยู่2มันหลุดไปอยู่2เนี่ยครับพี่น้องนี่ตัวชนดันไม่มานะครับวันนี้เราต้องทำให้รอบคอบผมจะทำ2สูตรแล้วก็คัดเด่นให้เลย นะครับพี่น้องดูนะครับ อันนี้ได้6ได้7นะครับ7บวก5ได้2 2 3 4นี่พี่น้องนี่มันมาอยู่นี่ นะครับ แล้วอีกสูตรหนึ่งก็คือ8นะครับบวก6ได้14 14นะครับบวก3ได้เท่ากับ17นี่พี่น้อง7บวก3ได้0บวก3ได้3เนี่ยมันชน3ตัวเดียวนี่ทำให้ผมนี่ หลงทางเลยพี่น้องนี่ก็ฟันที่03 35ไอ้37แล้วก็9 93 39นี่พี่น้องโอ้เสียดายมากมายเลย ขาวิดดินต่ำเลยพี่น้องนี่เขาก็มานะแต่ตัวชนเขาไม่มา เนี่ยเขามาในชุดนี้นะ เดี๋ยวมาดูวันนี้ก่อนพี่น้องนะครับมาดูวันนี้ก่อนไม่น่าชน3เนาะน่าจะชนที่2นะครับเดี๋ยววันนี้ขอเอา2สูตรนะครับให้พี่น้องดูนะครับจะได้หาลอตเตอรี่ไว้ทันพี่น้อง4นะครับ7 1 7 2 14 7 3 21นะครับ21นะครับบวก5ได้เท่ากับ26นะครับ6 7 8นะครับคือสูตรแรกนะครับ แล้วก็มาสูตรที่2นะครับก็จะเป็น8บวก2ได้10นะครับบวก3ได้เท่ากับ3บวก3ได้6บวก3นะครับได้9เอางวดนี้ชนตัวเดียว ขอจับเดี๋ยวครับขอจับเดี๋ยวค่อยๆดูพี่น้องขอเดี๋ยวผมทำอีกสูตรหนึ่งแล้วกันเอาไปเร็วๆไวๆเลยนะครับเดี๋ยวทำอีกสูตรหนึ่งเนี่ยครับนี่ สูตรที่ผมใช้นะครับแล้วเขาหลุดไงพี่น้องนะครับ แต่เขามาเดินต่อใน 4 งวดนี่ผมไม่ได้นำมาเลยนะครับ เสียดายมากเลย ก็คือผมใช้นะครับหลัก 10นะครับ หลักหน่วย 10 ล่างนะครับ แล้วก็บวก 2 คงที่นะครับ ก็จะได้ 10 ได้ 4 ได้ 6 ได้ 8 นะครับ 8 นะครับ บวก 1 ได้ 9 นะครับ บวก 2 ได้ 1 นะครับ บวก 1 คือจะใช้ 4 ตัวพี่น้องนะครับ ในสูตรนี้จะใช้ 4 ตัวนะครับ แล้วสูตรที่ 2 ก็จะใช้นะครับ แสนหมื่นหน่วยนะครับ บวกด้วย 5 คงที่นะครับ ได้ 5 ได้ 10 ได้ 2 นะครับ งวดนี้ได้ที่ 2 3 4 แล้วก็ 5 นะครับ งวดนี้ชนกันที่ 2 นี่นะพี่น้อง ชนกันที่ 2 ได้ 2 5 นะครับ เอาจะทำคร่าวๆให้พี่น้องดูไวๆเลยทีนี้นะครับ หลัก 10 พี่น้อง สูตรก็มีตามนี้เด้อ ค่อยไปดูกันนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นบวก 1 บวก 2 บวก 1 นะครับ 8 นะครับ 8 ก็เป็น 10 ได้ 5 5 บวก 1 นะครับ ได้ 6 บวก 2 ได้ 8 นะครับ บวก 1 ได้ 9 สูตรที่ 2 ก็คือแสนนะครับ พันหน่วย บวก 5 คงที่ได้ 10 นี่ก็ได้ 10 ได้ 0 นะครับ 0 1 ได้ 2 3 นะครับ งวดนี้ไม่มีตัวชนที่พี่น้องจับนะครับ จับชุดได้ 6 1 นะพี่น้องนี่ เนี่ยมันชนที่ 2 ตัวเดียวได้ที่ 52 นะครับ งวดนี้ไม่ชนมาที่ 61 นะครับ ผมเลิกใช้นานนั่นแหละ สูตรนี้เพิ่งกลับมาดูใหม่นะ เขาเดินอยู่นะครับ นะครับ ก็จะทำให้ดู สูตรก็มีตามนี้เด้อพี่น้องนะครับ ได้ 2 ได้ 3 ได้ 5 นะครับ ได้ 5 บวก 1 ก็ได้ 6 บวก 2 ได้ 8 นะครับ บวก 1 ได้ 9 สูตรที่ 2 ก็คือแสนนะครับ พันหน่วยนะครับ นี่ได้ 5 5 บวก 6 ได้ 1 1 นะครับ บวก 5 คงที่ได้ที่ 6 7 8 9 งวดนี้ชนกันที่ 6 8 และ 9 พี่น้องนี่ 6 8 และ 9 แต่เขาไม่มา ผมก็เลยไม่ได้นำเสนอไงในชุดนี้นะครับ ทำให้ผมไม่ได้นำมานำเสนอไงพี่น้อง ก็คือเขามาบนนะครับ ในชุดนี้เขาหลุดนะครับ เดี๋ยวดูถ้ามีเผื่อชนแล้วก็ได้กันนะครับ ก็คือนะครับหลัก 10 นะครับ แล้วก็ 10 ล่างนะครับ บวก 2 4 บวก 4 ได้ 8 ได้ 10 นะ ได้ 0 1 3 4 นะครับ แล้วสูตรที่ 2 นะครับ ก็จะใช้แสนพันสิบนะครับ บวก 5 อันนี้ได้ 10 นะครับ 5 บวก 8 ได้เท่ากับ 3 4 5 6 เอาชนนะครับ ช่วยน้องชน 2 ตัว ชนที่ 3 กับ 4 นะ นี่ผมพยายามหาตัวชนแล้วกันพี่น้องนะครับ ถ้าไม่ชนมันก็ต้องมา 3 กับ 4 ในนี้เรามี 3 นะพี่น้อง เอาฉะนั้นนะครับ 3 นะครับ คือตัวเด่นของเรา แล้วในนี้ชนที่ 6 จะมา 6 3 เลยไหม นี่แหละวิธีหาตัวเด่นของผมพี่น้อง เพราะว่านะครับในชุดนี้ของเราชนที่ 6 นี่ ชนที่ 6 นะ และชุดนั้นชนที่ 3 ก็จะจับคู่ให้ตามนี้นะครับผม ก็จะเป็นนะครับ 6 3 6 6 6 9 นะครับ 7 3 7 6 7 9 8 3 8 6 8 9 นี่นะพี่น้อง ชุดล่างเด้อนี่เด้อนะครับ ส่วนตัวเด่นนะครับ มันมาที่นะครับ เอาให้สองตัวด้วยพี่น้อง ตัวมันชนนั่นแหละนะครับ นี่เราพยายามหา พยายามหาให้ได้พี่น้อง นะครับ ผมก็อยากให้พี่น้องได้นะครับ เรามาแบ่งปันแนวทางกันนะครับ เดี๋ยวลาวพัฒนาพรุ่งนี้เราลุยกันต่อพี่น้องนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เอาของนะครับ รัฐบาลไทยไปก่อนนะครับผม ล่างนะครับ นี่คือล่างเด้อนะครับ ส่วนชุดนี้ก็จะมีเก้าคู่นะ พี่น้องก็พอสิฮู้แล้วว่าผมจะฟันตัวไหน <laughs> อ่ะ นะครับ ก็นะครับ เราพยายามทำให้มันได้หลายๆ สูตร แต่บ่นำเสนอหมดทุกสูตรดอกพี่น้อง เพราะว่านะครับ เดี๋ยวจะงงซะก่อน เข้าก็คือเข้า หลุดก็คือหลุดนั่นแหละนะครับ แต่นะครับผมให้วิ่งรูดนะครับ 3 และ 6 ไปหาลอตเตอรี่ไว้เลยพี่น้องนะครับ ตัวที่ผมจะให้ก็จะมีนะครับ เอาตัวแดงๆ นี่นะ 63 นะครับ 73 83 นี่นะพี่น้องนี่นะครับ แล้วนะครับ สมมุตินะ สมมุติผมก็มีของผมอีกสูตรหนึ่ง ก็คือชุดที่มันชนนี่แหละพี่น้องนี่ มันชนที่ 3 กับ 4 เนาะ แต่ในนี้มันไม่มี 4 นะครับ ถ้าเอาตัวเด่นมาใส่จะเป็นชุดนี้แล้วพี่น้องก็ให้ระวังกันไว้นะครับ ก็จะเป็นนะครับ 6 อ้าว 64 นะครับ 63 มีแล้วนะครับ แล้วก็มาที่ 84 แล้วก็มาที่ 74 นะครับ นี่เด้อพี่น้องก็จะได้ประมาณนี้นะ เด่นๆเลยผมก็จะให้ชุดนี้แหละนะครับ พี่น้องเอาไปพิจารณากันเบิ่งก่อนนะครับ นี่มี 64 นะ 84 74 ในหกคู่นี้พี่น้องจับตาเล็งไว้เลยนะครับ ผมอาจจะไม่วงในนี้นะ แต่ว่าผมเขียนไว้ต่างหากแล้วพี่น้อง นี่นะครับ สี่คู่ โอ้ย ไม่ใช่ แปดคู่นะครับ ส่วนนะครับสายวิ่งนะครับให้ไปที่ 6 และ 3 นะครับ เด่นมากคือ 6 รองที่ 3 นะครับ มาคู่เลยไหมนะครับ ก็คือชุดนี้นะครับ นี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาเรียงในแถวนี้นะครับ ชุดนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นตัวรองไปนะครับ ให้พี่น้องพิจารณากันก่อนนะครับ งวดวันที่นะครับ ล่างเน้นๆนะครับ งวดวันที่ 1 กุมภา 68 นะครับ ให้แล้วเด้อนะครับ ทำทุกวิถีทางนะครับ เดี๋ยวมาดูชุดสรุปกันนะครับ ก่อนวันหวยออกนะครับ ให้พี่น้องไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ ปังๆ หมานๆ ขอให้มา ขอให้เข้า ขอให้เดินต่อ ขอให้พี่น้องได้รับโชครับทรัพย์กัน สูตรหวยน้าอ้วน ขอบคุณหลายๆ ครับผม